ว้าว สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับกินไปทั่วก็ลุงหมูครับมาแล้วครับบ่ได้ลงสองมือ <laughs> บ่ได้ลงสองมือมาพี่น้องมาเบิ่งด้วยนี่กับข้าวแซ่บเมืองอุดร ซ้ำนี่นี่เท่าใดนี่ <laughs> หัวนี่ <laughs> จังหวัดจะป้อมจะว่า จังหวัดเนาะ ฮะบ่รู้ เบิดนี่ครับผมเจ็ดสิบบาทครับ เอ้ยห้าสิบบาทประมาณเจ็ดสิบบาทหนึ่งสองสามถุงละสิบบาทนะพี่น้อง อันนี้คือถุงละสิบบาทครับผมนี่ครับกับข้าวเมืองอุดรมันก็ถือว่าพ่อกินอาหารแซ่บพร้อมครับผมร้านนี้ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่ถุงละห้าบาท ข้าวเหนียวถุงละห้าบาทครับผม สี่ถุงเป็นยี่สิบบาทยี่สิบบาทแล้วอันนี้ สามสิบบาทเป็นห้าสิบบาทครับมาแซ่บน้ำกันบาทนี่ บ่รอได้บ่ถ่าได้บาทนี่ยายป้อมไทย ลูกไปครับผมลูกหมูก็ กัดเลย นี่แหละ กินข้าวง่ายน้ำกันครับ กินข้าวง่ายแซ่บๆน้ำกัน โอ้เพราะว่าอีหยังนี่ อันนี้คือแมงเด้อพี่น้อง นี่แมงสะดิ่งครับ <laughs> อิ้วแมงสะดิ่งก็ถึกๆเอาคือเพิ่นสิเก็บร้านแล้วก็บอกบ่ฮู้บ่ถูกดอก นี่แหละครับ ใส่กับก้อยกุ้ง มา กินน้ำกันลุยเลยครับพี่น้อง ใส่เลยยายป้อมเรา บริหารกล่องอยู่ <laughs> นี่ครับ โอ้ยคือพอผักเด้ ถือเงินไปห้าสิบบาทเพิ่นว่าเบิดนี่ห้าสิบบาทเท่านึงนะ อืมอืม แต่คุณสองเจ้าประจำ มันจะได้สองตัวแล้ว โอ้ได้ได้ ได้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 ป้อมได้ ลองกันนะ แต่หลายๆบ่สิเข้าแถวเด้ <laughs> ติดแถวเด้ แซ่บครับ เอามาเลย อืม มาเนี่ยยายป้อม บ้านนี้สิเป็นยายป้อมเด้อครับพี่น้องบ้านเนี่ยโอ้ยสีเสือกับแก้มแล้วแหมเอาเงยหน้าเบิ่งดู โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
มาเด้อกินก้อยกุ้ง
จ้า อู้ก้อยกุ้งแซ่บพี่น้อง ก้อยกุ้งกับแมงแมงหยังก่อนฮะ
แมงกะดิ่ง
อืมแมงสะดิ่งแหม เนี่ย แซ่บครับ ข้าวเหนียวก็ อร่อย พี่น้องจัดเลย ยายป้อมโดยเฉพาะเลยครับงานนี้เป็นนางเอกคือเก่าแหละ
หาพระเอกบ่พ้อ
พระเอกก็นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละ ขออยู่ข้างๆเพื่อสร้างความฮักสองเฮา <laughs> แม่นบ่พี่น้องเอาลุย
เพลงผู้ใดล่ะวะ
จักหรอก จำบ่ได้ มันคือความรถไหม อืม
แล้วก็เว้ากินไปโลดติ
อ้าว นี่ก็แซ่บมั้ย อืม หัวแม่งสลิง จัดเต็ม นำให้แรง
เอาหนึ่งเอาเด้อ
อืม บางมันรุ่นใส่เสียเกาะนะ นั่งสะดิ่งใส่เออ
มันใหญ่แล้ว
มันเริ่มจะเป็นนุ่ม รุ่นปีกหน่อยๆนะแต่ว่าไข่หลายๆ
ท้องมันตรง
เปลี่ยนเปลี่ยนมุม ให้ได้เห็นมุมกว้างนิดหนึ่ง
ถ้ากินแต่ข้าวเหนียว
จัดรถ
อืม
โลกอีสานกันนั้นแท้
มันสุกเดือดเลย
จังว่ากัน
ค่ะ
วางเดินหันในลูกค้ามากพอดีพี่น้อง เอาสู่ต่อสู่ต่อ
เอาไว้ดิ
อุ้ยนั่งกินกินหมูกันก่อน
แต่สินั่งเป็นหมู่นั่นละ
โอ้ย อืม โอ้ยหนวดกุ้งเขาแถวพี่น้องเอ้ย
แถวกูน
อืม ฟันเป็นรู
ฟันเป็นรูรู
อืม น้องกินกับข้าวก็แซ่บ เนาะ
นัว
เนื้อเผามันเนี่ยใส่เต็มท้องนะ อืมนี่แปลกๆอืม
มันเฮ็ดนัวดีเว้ย
หยอดเกลือไหม หกหก เออแยกก่อนก็คือหาตัวหรอก
ห้าสอหรือหกสอ สอที่หกคือหกอย่างเดียว
สะสม กินน้อยไปเลย
มันแจ้งยอดถึงไทย
เจ็บแถวขนาดนี้ มันขึ้นมาจะมาเขาเลยลืม
อืม
ลืมมาเขาเลย ไม่ได้ซื้อกินซ้ำ
ทาครีมแล้วไปทาให้มันได้ หน้าใสๆ
อืม ขึ้นมาใส่บอก
เอออันนั้นล่ะเซรั่ม
อย่าปั๊มหน้าขาวเพราะครีมนะพี่น้อง เป็นคนขาวอยู่แล้ววะ
เริ่มลงทะเบียน คนละครึ่ง
ฮะ
ถึงไทย
ลงไป
บ่เหลือ
ลงมา
เข้าจั่งใด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาลงบอก ลงไปหลด มันเพิ่งลงมาบอก
อืม
วันนี้มั้ง
วันที่ยี่สิบนี่แหละมื้อนี้ล่ะ
อืมอืมอืม เดี๋ยวจะพาลงบอก
เวลาหกจุดศูนย์ศูนย์เป็นต้นไป โอ้
โอ้บ่ท่านเขาดอก
ทาง ทางสแกน
อืมมันบ่หลาบ่ต้องท่าน
เวลาซื้อของ
รัฐบาลเพิ่นซอยก็เอารถ
สิบสามล้าน สิบ
อืม ตรงไหน
ล้านสามแม่นบ่ สิบสามล้านล้านสาม
คือฟัง หนึ่งจุดสามล้านล้านสาม
บ่ทันฮอด
โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง <laughs> เบิดอันแซ่นเลยครับ <laughs> ของดีมีหน่อยของถูกความครับผมพี่น้อง นะครับหมดนี่กินตั้งว่าเอี่ยมเข่ากันเลยอีกสองถุงไว้กินตอนเที่ยง หมดนี่แค่ห้าสิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะกับเศรษฐกิจแบบนี้เขาก็ยังอยู่ได้เฮ็ดเองขายเองนะพี่น้องนะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ เอียงคึก